อ๋อ ทุกคนผมขอโทษจากคลิปก่อนที่ผมได้แกล้งผู้เล่นใหม่ได้มีกระแสตอบรับไปทางที่ไม่ดีคนกด dislike ไปถึง500คนและมีคนคอมเมนต์ว่าผมจะเลิกกดติดตามพี่ถ้าพี่ยังไม่กลับตัวได้วันนี้จะมาเป็นคนดีผมจะมาสุ่มผลปีศาจแจกผู้เล่นใหม่50ผลใครที่เลิกติดตามผมไปตอนนี้ผมกลับตัวแล้วก็ฝากกด sub กันหน่อยนะและตอนนี้ผมมีร้านรับฟาร์มกับจำหน่ายดี Blox Fruits แล้วใครอยากใช้บริการเนี่ยก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะโย่และกลับกันมาอีกแล้วนะครับใน Blox Fruits วันนี้ผมจะมาทำความดีคลิปก่อนมีแต่คนว่าผมว่าผมไม่เป็นเด็กไม่ดีอ่ะมาเรามาสุ่มผลให้คนแรกก่อนนะครับจะได้ผลอะไรโคตรเกลือผลสปริงไปไหนแล้ววะเมื่อกี้เห็นเหมือนคนไม่14นะครับนู่นไงนู่นไงเราเอาผลจรวดบินไปหาเขานี่แหละ แต่งตัวเป็นเบคอนด้วยเบคอนน้อยเอาไหมเอาไหมพวกผลเนี่ยเอาไหมเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยทำไมเขาไม่สนใจผมวะ
หายตัว
เอ้าเขาถือผลอยู่แล้วเขากดออกเลยผมจะมาทำความดีแล้วผมเจออะไรเนี่ยโอ้ เราสุ่มไปให้ก่อนนะครับไม่รู้ว่าใครจะได้ไปโอ้โหผลที่2ได้ผลโคตรกากอ่ะผมอยากได้ผลพระนะครับเพราะว่าคลิปก่อนเนี่ยเราฆ่าคนที่ได้ผลพระไปจริงๆก็น่าสงสารเหมือนกันนะเขาได้ผลพระมาแล้วนี่มีคนฟาร์มปกติเหมือนเขาจะยังไม่มีผลหรือเปล่าเอาไหมนายเอาไหมเฮ้ยเขาเอานะครับโอ้ยอย่าต่อยเรานายนายเก็บผลไปดิ ตอนนี้เจอผู้เล่นใหม่กำลังฟาร์มอยู่นะเหมือนจะเพิ่งเวล5อีกปะเนี่ยน่าจะใช่นะครับไม่งั้นคงไม่อยู่ก่อนนี้หรอกตามมาตามมาพวกตามมาตามมาตามมานี่เร็วตามมานี่เร็วตามมาตามมาเอ้ยเขาเข้าใจภาษากระโดดเรานะครับตามมาตามมา ตามมา <laughs> เข้าใจภาษากระโดดด้วยตามมาเร็วเราพาเขานั่งเรือไปก่อนไม่ซื้อเรือ300เลยนะครับเราพร้อมเปย์ไงว่าแต่ผมก็ไม่ได้สุ่มผลนานนะอันนี้จะเป็นคลิปแรกในรอบหลายเดือน3 2 1มาสุ่มโอ้ shop food เราไม่มีฮาคิ V2 นะครับดูไม่ได้ว่าเขาใช้ผลอะไรเขาเก็บนะครับดีไปขอผลหลักล้านสักผลเถอะผมจะได้ชดใช้จากคลิปก่อนเฮ้ยเฮ้ยทุกคนผลดีผลน้ำแข็งผลดีนะครับเพราะว่ามันเป็นสายโลเกียแต่คนนี้เขามีผลแมกมานะแต่เราจะช่วยเขาตีบอสลิงเป็นไงนายเราช่วยนะ เอ้ยไม่ใช่แมกมา <laughs> มันใช้ผล rocket เอานายนายนายน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งพวกน้ำแข็งไปเอาไปน้ำแข็งน้ำแข็งเฮ้ยผลดีนะเว้ยคือผมกลัวโปรมาเอานะครับถ้าเขาไม่มาเอ้าเขาออกเกมเหมือนจะเขาจะไม่เห็นผลที่เราถือนะครับก็เลยกดออกก่อนแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเจอคนอยู่เกาะบากี้ส่วนใหญ่เจอแต่คนอยู่เกาะบากี้ประมาณไม่50แหละมันสุ่มผลได้พอดีขออนุญาตเบิกเรือตัวแรงเรามาเลยนะ อ๋อถึงแล้วมาเขาใช้ผลอะไรกันอยู่วะผลหนามแน่เลยผลหนามผมว่าผลหนามอ๋อใช้ผลดิเห็นไหม เขามีผลหนามนะครับนี่นายต้องเอาผลดีๆไปพ่อหนุ่มทรงผมโคตรเท่เอาไปไหมเอาไหมเอาไหมนี่เอาไหมเอาไหมเฮ้ย เก็บอย่างเงี้ยดีมาก yes ทุกคนเขากินยอดเยี่ยมอุ้ยรอบนี้ก็ผลดีนะครับเป็นสายโลเกียผลไฟด้วยโอ้ยอันนั้นอะไรวะน่ะโอ้ดูดิมันโยกไปโยกมาเห็นไหมไอ้มีคนใช้โปรด้วยโอ้โห ผมว่าผู้เล่นใหม่ไม่ได้ฟาร์มนะครับถ้ามีโปรอย่างเงี้ยดีมันก็โปรแบบโหดมากฆ่าทิ้งนะครับว่าเอาไหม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 มีใครจะเอาไหมใครเอาใครเอาใครเอาเอาไปเอาไปอย่างนั้นแหละหนุ่มโอ้ผลแสงผลแสงผลนี้คือโคตรสุดยอดมันมี skill บินนะครับมันเลยสุดผลเนี้ยเราเหมือนเห็นคนปกติธรรมดากำลังฟาร์มอยู่ดีนะที่คนนี้ไม่ใช่เอเลี่ยนที่วิ่งไปวิ่งมา นี่นายเอาไหมนายแต่เขามีผลไฟอยู่แล้วอะเราให้ไปก็ได้นะครับผมว่ายังไงก็ต้องกินนะเฮ้ยไม่กินว่ะเขาเก็บโอ้ ผู้สาวผมไปสุ่มผลให้ครับเราไปสุ่มผลให้ผู้สาวก่อนทุกคน เจอสาวนะครับสาวเลโก้แต่อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้โอ้โห จะสุ่มผลไปให้สาวแต่ดูผลที่ผมได้ดิโคตร
กล้า
โอ้เราเขินเลยอะเราไม่กล้าไปให้เลยอะแอบดูเขาก่อนทำอะไรอยู่อะคุณผู้หญิงผลนี่ผลนี่เฮ้ยเขากินโอ้ น่ารักประทับใจเลยอย่างนี้ว้า ดีหน่อยผลสโมกอย่างนี้สิวะเอาผลไหมเอาผลไหมเราให้เขาไปนะครับกระโดดขอบคุณนี่ครับกระโดดเนี่ยเป็นการขอบคุณใน Blox Fruits แบบหนึ่งนะภาษากายมันคือแบบมันได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตามมาตามมาขอผลขอผลขอบคุณขอบคุณ <laughs> คือใครแม่งคิดได้ไงวะตรงนี้เหมือนมีผู้เล่นใหม่ก็มากระจุกกันตรงนี้เต็มเลยจริงด้วยนะครับยังใช้กระบองกันอยู่เลยกับดาบธรรมดาผู้แต่คนนี้มันแต่งตัวเท่จังเลยวะแต่มันปัดเป๋ผมไม่ตรงกัน <laughs> เอ้ยเฮ้ยโอ้โห ตรงมาอ่านมาต่อยเรานะครับไม่เป็นไรเราจะไม่โกรธโอ้ผลเล็กมากโอ้ผลเล็กมากเดี๋ยวเราให้คนเสื้อนี้นะครับเอาไปไปพวกเอาไปโอ้ตัวนี้แต่ง <laughs> ใครคนแต่งตัวละครแบบนี้วะดูดิออกมาทุเรศมากมีตูดด้วยดิทุกคนดูตอนวิ่งนะ <laughs> มีตูดด้วยเนี่ยเฮ้ยไททันอยู่เกาะนั้นต้องมีประเด็นอะไรสักอย่างมีช้างด้วยเหรอเราเข้าไป safe zone ก่อนดีกว่าโอเคเตไป safe zone ถ้าเราสุ่มธรรมดาผมโดนไอ้คนนี้ฆ่าแน่เลยผมรู้แล้ว ผมจะทำไงถ้ามันอยากบวกมากคือผม
จัดให้
ออกมาดิวัยรุ่นออกมาดิเป็นไงล่ะอยากบวกมากใช่ไหมอยู่เฉยๆไม่ชอบกันหรอ หืม อยู่เฉยๆไม่ชอบกันหรอตายผมว่าตายยังไงก็ตายโดนช้างปั่นมาดิโอ้ยโอ้ยช้างโคตรแรง ตายเอาหรอเฮ้ยผลแสงอะไรของเอง อะไรของเองมาดิเฮ้ยโอ้ผมฆ่าผลแสงผมสุ่มได้ผลแสงผู้เล่นใหม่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 ด่วนเลยโอเคนายกินนายกินนายกินโคตรวุ่นวายโอเคเขากินโอ้โหรู้สึกประทับใจนะครับ ผลมันดีเกินอ่ะมันผมก็อยากได้คือผมไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่าโลกหนึ่งผลหลักล้านนี้ออกยากกว่าโลก2โลก3อีกนะโอ้โหนี่ไงบอกเลยมันได้ผลโคตรกากอยู่เปล่าเพื่อนผมจะยืนรอเขานะครับว่าเขาจะมาไหม อาจจะไปเข้าห้องน้ำ อ้าวผมว่าแล้วล่ะผมไปดีกว่าในเมื่อไม่มีก็ไม่เป็นไรผมจะวางไหมผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเกิดมารับ quest ทำไว้ตรงนี้ผมฝากดูแลด้วยนะลุงแดงไปดีกว่า เราเจอ noob หนึ่งคนได้เดี๋ยวเราไปสุ่มให้เขาก่อน โอ้ทุกคนดูผลที่ผมสุ่มได้เอาไปนะครับอย่างน้อยก็ทำ damage เวลา skill ได้เฮ้ยมันหมุนมันหมุนมันหมุนเหมือนจะรู้นะครับว่าจะได้ผล spin เดี๋ยวมึงได้หมุนแน่เพื่อนรักนี่เอาไปเลยหมุนหมุนหมุนเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเฮ้ยเฮ้ยอย่าหมุนเอานี่ขนาดยังไม่กินผลปีศาจเลยนะมันยังหมุนขนาดนี้ถ้ากินแล้วมันจะหมุนขนาดไหนอ๋อมันแหลกมันแหลกมันแหลกรอบนี้เฮ้ยดีผลน้ำแข็งนี่เราสุ่มได้ดีกว่าหายคนนี้นะครับเขาขอเรานะครับให้ไปนะครับขอบคุณมีไหมเพื่อนถ้าเขาไม่ขอบคุณเราจะเฉือนคอเขาตั้งท่ารอแล้วอ้าวโอเคเขาขอบคุณเรานะครับเย้เฮ้ยทำไมขอบคุณนะเมื่อกี้มึงตายโอ้ขอผลหลักล้านได้ไหม นายผลเดี๋ยวเราไปดักหน้าเขานี่เอาไปเลยวัยรุ่นเฮ้ยมันกินว่ะสวยโอ้โห ได้ผลน้ำแข็งไป3รอบแล้วว่ะดีมากขอเจอผู้เล่นใหม่ เฮ้ยโอ้โหไม่ skill พืชผู้เล่นใหม่นะครับเขายังไม่มีผลในตัวเลยไปเพื่อนผลน้ำแข็งผมว่าไงก็ต้องกินน่ะโลเกียขนาดเนี้ยนี่มาเสิร์ฟถึงที่เลยเนี่ยเฮ้ยกินด้วยขอผลดีสายโลเกียไม่ก็หลักล้านสักผลหนึ่งหลักล้านโอ้บาเลียเอาไปดับครั้งได้อยู่นะเฮ้ยเขากินเขากินโอเค โอ้โห ผลให้ใครได้บ้างเดี๋ยวเราฝากลุงเอาไว้ดีกว่าฝากไว้ตรงนี้เฮ้ย ผล dark ผลแรกผล dark ราคาเท่าไหร่วะผมลืมไปแล้ว400,000หรือ800,000วะผลโคตรดีเฮ้ยใครมาใครมา เฮ้ยงูผลพิษมาชิบหายแล้วผมว่าผมโดนเปิดแน่เลยขอเตรียมตัวก่อนแล้วกันเฮ้ยพวกผู้เล่นใหม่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 เอาไปไหมนายอย่าฆ่าเขานะถ้าฆ่าเราโกรธแน่นอนเฮ้ยกินเลยกินเลยเดี๋ยวก็ตายห่าหรอกแตงโอ้โหขอบคุณเรา ทำความดีมันดีอย่างนี้นี่เองโอ้ นี่มันผลบอมผลที่ผมใช้
ฆ่าทุกคน
<laughs> โอ้ยน่าใจอยากเล่นอยากเล่นตรงนี้เราก็ฝากไว้เหมือนเดิมเฮ้ยผลวิญญาณผลนี้ราคาแพงนะครับ800,000หรือ900,000วะเป็นผลที่ดีอยู่นะมีผู้เล่นใหม่ไหม ผลน้ำแข็งอ้าวมึงเปิดกูเหรอเปิดกูเหรอ ไอ้ไม่เวนนี่อยู่เฉยๆไม่ชอบเราให้คนนี้ก็ได้ไปพวก นี่มาเต็มเลยมาเต็มเลยมาดูนะครับว่าใครจะเป็นคนพิมพ์พีทฟู้ดก่อนพิมพ์ไหมพิมพ์ไหมเฮ้ยมันสุ่มได้ผลน้ำแข็งบอกว่าไอ้คนนั้นมันขอ เราได้ผล diamond นะเฮ้ยมันไม่เอาอ่ะมันอยากได้ผลน้ำแข็งมากกว่างั้นเราวางไว้ตรงนี้นะครับเผื่อจะมาเก็บกัน เฮ้ย เหมือนผมไม่เห็นไอ้คนผลไม่แข็งมันรีตัวใส่คนนี้เว้ย <laughs> ไม่กดได้ไม่กดเกมไม่เกมเอาผมอีกอะเราให้เขาไปนะครับนี่เอาไปเถอะโอ้มันทำอะไรกันตรงนั้นวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยผู้สาวมีแต่ผู้หญิงโอ้ยสาวน้อยแต่งตัวโคตรน่ารักโหเงี้ยไปสุ่มผลให้สาวดีกว่านะครับโอ้ผลไฟพอได้อยู่เราจะให้คนไหนคนนี้ละกันคนนี้แต่งตัวสวยกว่าไงผลไฟนะเว้ยคนนี้บอกว่าให้กินผลไฟน่าจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าโอเคอ้าวเฮ้ยโบโอ้โห เสียดายแทนเขาว่าเฮ้ยมันร้องไห้เลยโห สงสารเขาตอนนี้ผมมาเจอเซิร์ฟคนไทยนะครับเขาพิมพ์คุยกันเต็มเลยอ่ะขอผลหน่อยครับใครมีผลให้ผมบ้างไหมเฮ้ยมีคนขอผลเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงเฮ้ยมีคนเอาผลมาให้เขาเก็บดิไม่สาวน้อยโอ้โห บักอันนี้เห็นสาวไม่ได้นะครับให้ผลผมเอาด้วยเฮ้ยน้องสาวพี่ได้ผลดีกว่านะน้องสาวน้องสาวสวยๆหันดาบมาทางนี้สิแล้วถามเขาว่าเอาไหมหัน ตูดมาก่อนแล้วบอกเขาให้หันตูดมาก่อน
โคตรเกรียนเลย
อย่าแย่งนะเว้ยอย่าแย่งนะเว้ยเอาเก็บไปคือโอ้โหกิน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 เฮ้ยเขากินด้วยทุกคนแต่คนนี้อยากได้นะครับเราพาไปฟาร์มไหมเดี๋ยวเราพาเขาไปฟาร์มดีกว่านะเขาบอกไปเราจะพาไปฟาร์มเกาะสุดท้ายเลยนะ อันนี้ ถูกเกาะด้วยผมบอกเขาตามมาแล้วรอตีมอนใกล้ตายแล้วแม่งอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ รอตีมอนใกล้ตายโหพาผู้สาวเลโก้มาฟาร์มนะครับตีสาวน้อยใกล้ตายแล้วเนี่ยตีมันตีมัน ตีมันเฮ้ยดูเวลดูเวลอุ้ยเวล up รัวๆเลยกระโดดหลายๆรอบเป็นการขอบคุณนะครับอุ้ยเบิ้มเด้งรัวๆเลยแล้วก็มีคนใจดีมาช่วยนะครับนี่สาวน้อยมาตรงนี้ตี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 โอ้โหไม่มีแต่คนดีสังคมดีนะครับทำไมคนใน Blox Fruits น่ารักจังเลยเนี่ยเอาโอ้ โง่จังอ่ะตายทำไม
2,000 years later.
เฮ้ยผลไฟได้อยู่ได้อยู่ทุกคนโอ้โหเฮ้ยเขาให้เราเหรอให้เหรอไม่เอาเหรอได้ผลมาแล้วแลกกันโอ้โหเขาเป็นคนใจดีนะครับแต่เสียดายที่ผมเนี่ยมีผลอยู่แล้วนะผมอยู่กับคนนี้โคตรนานอ่ะผมไปแล้วดีกว่านะครับเราบอกเขาว่าเราไปแล้วเราไปช่วยคนต่อไปดีกว่านะทุกคนคงเบื่อโลกหนึ่งนะครับผมจะมาสุ่มผลแจกผู้เล่นที่เวล700หรือเวลประมาณ 1,500 นะครับดูสิว่ามันจะได้ผลหลักล้านหรือเปล่าน่าจะออกง่ายกว่านะตัวที่24มั้งตัวเนี้ยโอ้บาเลียโคตรกากอ่ะนี่เราเก็บไว้ข้างในนะครับโอ้วางไว้โคตรสวยเอ้ยเอาโป ไม่เอาไปโอ้ ดูสิจะมีใครไหมไอ้ตัวนี้มันแต่งตัวเหมือนกันเลยทำไมมันต้องแบบเกาะอกมีอะไรวะเนี่ยเห็นหลังโอ้โหนี่เกม Roblox จริงไหมเนี่ยทุกคน Roblox มันต้องเป็นเกมเด็กน้อยนี่ทำไมมันมีอะไรวะโปอย่างงี้ด้วยวะเหมือนว่าเห็น Roblox นมใหญ่ด้วยนะหูผล dark ใครเอาใครเอาใครจะเอาผล dark ไอ้คนนี้เดินมาเอาไปเอาไปนะครับไปเลยผล dark โอ้โห ผลฟอลคอนแม่งโคตรเกลือเราไว้ต้อนรับคนที่มาเกาะใหม่ดีกว่า วางไว้ตรงนี้เลยเฮ้ยได้ผลดีด้วยผลน้ำแข็งผมกำลังใช้อยู่อ๋อวู้นั่นไงเต็มเลยตรงนั้นน่ะมันทำอะไรกันวะพีทฟู้ดอ่ะพีทฟู้ดเอานี่นายเอาไปเยี่ยมอ่ะเขาชมเรานะครับที่ให้ผลคนนี้ไปกดนิ้วโป้งไว้ให้ผมด้วยผมจะบอกให้เขากินนะครับอีสกินเฮ้ยเขากินเขากินเขากิน
บังคับกิน
ผลไฟโอเคเป็นสายโลเกียเห็นไหมเนี่ยผลไฟเนี่ยผลไฟเนี่ยอยู่ตรงหน้าเนี่ยอ๋อผล rocket นี่ได้ผลด้วยกระโดด2ที3ทีแปลว่าขอบคุณโอ้ ผลสปริงนายเอาไปเลยเพื่อนโอ้โหผลเดิมเอาไว้นี่แหละหลักล้านสักผลได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยแมกมาโคตรดีมีคนไหมเอ้ยโบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราออกห่างก่อนเลยนะครับแบบนี้ไม่ไหว มีคนเดี๋ยวเราผลแมกมาให้ดีกว่าเอาไปผลแมกมาผลล้านโอ้ผลช็อป โอ้โหโอ้โหอันนี้ผมฝากไว้เกาะลิงเลยเฮ้ยผลสโมกดีหน่อยนะฝากไว้เหมือนกันเราไม่ให้เขานะครับเราวางไว้ตรงนี้ดีกว่าเราตรวจเจอเป้าหมายเต็มเลยนี่แหละผู้เล่นใหม่ที่เราจะให้มันเห็นอะไรบางอย่างเฮ้ยผู้สาวต้องสุ่มผลดีๆให้แล้วโอ้แล้วดูผลที่ได้ดิเอ้ยไม่ได้เปิดผมไม่ได้เปิดผมเอาปลาล่าปลาล่าเอาปลาล่าปลาล่าปลาล่า ปลาล่าปลาล่าเฮ้ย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 มันตึงยังเลยวะนี่เอาเหรอ ไอ้ โอ้ rocket อีกแล้วอ่ะเฮ้ยคนนี้เอาไปเลยโอ้ผลน้ำแข็งฝากไว้กับลุงแดงเหมือนเดิมโอ้ผลยางครั้งแรกของเรานะครับยังไม่เคยสุ่มได้เลยก็ฝากไว้กับลุงแดงเหมือนเดิมเฮ้ยได้ผลแม็กมาอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาให้เด็กน้อยให้อยู่ก่อนเริ่มต้นดีกว่านี่เด็กน้อยเต็มเลยนี่ทิ้งผลให้ด้วยโอ้โหผล rocket เราผมวางไว้หน้าเกาะดีกว่าเราได้ยินเสียงคนกำลังตีลิงอยู่เฮ้ยผล diamond ของเรานายเอาไปผลสมเราที่เป็นพี่น้องฝาแฝดเอ้ามึงกินทำไมผล smoke มันดีอยู่แล้วตบหัวแตกเลยไหม <laughs> แล้วดูมันดิมันแปลงร่างโคตรทุเรศนี่ตัวแดงนี่โชว์บ้างตัวที่48แล้วนะตอนนี้อีกแค่2ตัวก็ถึง50ตัวแล้วได้ผลช็อปโอ้เราขอฝากไว้ที่เดิมอ๋อผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่เราเจอพอดีเลยไม่ก็ได้แต่ผลกากๆหลังๆเนี่ย <laughs> ผมไม่กล้าให้เลยเนี่ยโอ้โหเอาไปน้องมืด เอาไปเขากินประทับใจ เขากินเอ้ยใช้โชว์ด้วยโอ้น่ารักมากและนี่ก็คือตัวที่50นะครับตัวสุดท้ายของคลิปนี้ที่เราจะมาทำความดีกันขอเถอะทุกคนผลหลักล้านให้ใครสักคนก็ได้นะครับโอ้ ผลช็อปผมไม่ไหวแล้วอัดอั้นนะครับผลที่50ของเราทิ้ง <laughs> คือมันไม่มีคนอยู่เกาะนี้นะครับไม่ใช่อะไรดูดิไม่มีใครเลยมีแต่ลิงไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะผมกลับมาทำความดีแล้วนะครับก็คลิปไหนที่แกล้งคนก็จะเบาๆลงนะครับไม่แกล้งหนักมากไป